เรียนสหกรณ์จังหวัดกำแพงเพชร ในนามของคณะผู้จัดทำโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การบริหารคุณภาพหนี้อย่างยั่งยืนในสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานในวันนี้ กรมส่งเสริมสหกรณ์มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร โดยจัดทำโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สิน และพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้วยระบบสหกรณ์ โดยส่งเสริมและสนับสนุนสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้มีองค์ความรู้ ในการประกอบอาชีพเพื่อสร้างรายได้ มีความสามารถในการบริหารหนี้สินของตนเอง รวมทั้งส่งเสริมให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร มีการบริหารจัดการสินเชื่อที่มีประสิทธิภาพ โดยมีสหกรณ์เข้าร่วมโครงการ แก้ไขปัญหาหนี้สิน และพัฒนาคุณภาพชีวิต สมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ด้วยระบบสหกรณ์ในปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สิบหก แห่ง ประกอบด้วย สหกรณ์การเกษตรไทรงามจำกัด สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสกำแพงเพชรจำกัด สหกรณ์การเกษตรนาบอกคำพัฒนาจำกัด สหกรณ์ผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านคนใต้จำกัด สหกรณ์ผู้ใช้น้ำชลประทานฝายหนองปิ้งไก่จำกัด สหกรณ์การเกษตรลานดอกไม้จำกัด สหกรณ์การเกษตรท้องคุ้งจำกัด สหกรณ์การเกษตรแม่ราชจำกัด สหกรณ์การเกษตรปางมะค่าจำกัด สหกรณ์การเกษตรอุดมทรัพย์จำกัด สหกรณ์การเกษตรเทพนิมิตบึงสามัคคีจำกัด สหกรณ์การเกษตรลานกระบือจำกัด สหกรณ์การเกษตรเขาชัยโพจำกัด สหกรณ์นิคมคลองสวนหมากจำกัด สหกรณ์การเกษตรมสมบัติจำกัด และสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินปางศิลาทองจำกัด ผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ประกอบด้วย กรรมการ ผู้จัดการ หรือเจ้าหน้าที่สินเชื่อ ตามคำสั่งแต่งตั้งทีมปฏิบัติการในการแก้ไขปัญหาหนี้สมาชิกของแต่ละสหกรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจให้กับกรรมการฝ่ายจัดการ และทีมปฏิบัติการของสหกรณ์ในการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการ สอง เพื่อเสริมสร้างความรู้ในการบริหารจัดการสินเชื่อที่มีประสิทธิภาพ การแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระ และการส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก